สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี ครับวันนี้ก็จะพาลูกค้ามาดูที่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่นะครับผม ครับที่ดินเนื้อที่ ห้าไร่เศษนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะครับผม ครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ ก็ ลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับผม ครับที่ดินแปลงนี้นะครับผมเนื้อที่ห้าไร่กับอีกยี่สิบตารางวานะครับ ก็พิกัดก็อยู่ในเขตของตำบลศรีมหาโพธิ์นะครับผมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ครับที่ดิน อยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมสามสี่เลยนะครับผม ก็ ถนนที่ลูกค้าได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือตอนนี้ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ก็จะเข้ามาจาก ถนน ที่อาจจะเข้ามาจากถนนที่ แยกตรง แลคตาซอยนะครับผมถนนเส้น วิไล ช่างกลปทุมวันนะครับผม ครับก็จะเข้ามาจากถนนเส้นนี้ประมาณสักไม่ถึงกิโลนะครับผม นะครับแต่ก็คือถ้าวัดจากเส้น เส้นสามศูนย์สี่นะครับ มาถึงที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก ห้าถึงหกกิโลเท่านั้นนะครับผม ก็จะห่างนิคมสามศูนย์สี่ กิโล ห่างนิคมสามสี่ประมาณสัก สามถึงสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม นี่ครับแต่ก็คือยัง เส้นนี้ยังเป็นถนนลูกรังอยู่แต่แต่เข้ามานี่เป็นถนนคอนกรีตนะครับผมเป็นที่ในหมู่บ้านนะครับดูนะครับผมน้ำไฟฟ้ามีพร้อมเลย นี่ครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีหอพักบ้านพักพนักงานนะครับผม บ้านพักห้องพักพนักงานหลายหลายหลายที่หลายโครงการเลย มีบ้านจัดสรรด้วยนะครับผมมีบ้านจัดสรรมีห้องพัก ที่พักให้ให้พนักงานเช่านะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้าที่นะครับผม ตรงนี้ไม่ใช่นะครับแต่ว่า ตรงนี้นะครับที่จะขายคือแปลงนี้นะครับ ก็อันนี้คือหลักเขตนะครับหลักเขตแรก ก็คือเสาอ่าเสาเขตเส้นนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับผมติดถนน ทางสาธารณประโยชน์นะครับเป็นถนนลูกรังนะครับหน้ากว้างก็อยู่ๆราวๆประมาณสักแปดสิบเมตรนะครับ นี่ครับผมที่ดินที่จะขาย อ่าปัจจุบันก็ เป็นสวนมะม่วงนะครับผม นี่นะครับที่จะขาย เป็นสวนมะม่วงเต็มพื้นที่เลยนะครับ ที่ดินไม่ต้องถมนะครับผมอยู่ในระดับเดียวกับถนนเลย ก็เขตนี้อ่าหลังที่ข้างๆที่แปลงนี้ก็เป็น ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้นะครับผม นี่นะครับ นะครับต่อไฟฟ้าด้านหน้าที่เลยนะครับผม น้ำไฟฟ้ามีพร้อมนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะฮะ หน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณสักแปดสิบเมตรนะครับผมลึกเข้าไปก็จะอยู่ประมาณประมาณสัก เก้าสิบเมตรได้นะครับผมรูปจะออกเป็น เกือบเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ข้างเคียงนะครับก็จะปลูก ก็จะเป็นชาวบ้านละแวกนี้นะครับ ที่ดินนี่นะครับผมที่ดินสวยมากๆเลยนะครับ เป็นสวนมะม่วงนะครับผม นี่ครับเขตก็จะถึงนี่ครับข้างติดกับแปลงนี้เลย อยู่ตรงต้นมะม่วงต้นนี้นะครับผมเขตที่ดิน เราก็ลึกลงไปนู่นเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะถึงต้นมะม่วงต้นนี้เลยนะครับผม เขตที่ดินแปลงนี้ก็นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ทางนี้คือ อ่าที่ผมเดินเข้ามา เป็นด้านหน้าด้านหน้าที่นะครับ นี่นะครับผม หน้ากว้างอยู่ราวๆสักแปดสิบเมตรได้นะครับ สวยมากๆเลยครับผมที่ดินแปลงนี้ อยู่ในเขตนิคมสามสี่นะครับผม เป็นแหล่งอ่า แถวนี้ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปก็มีทำบ้านจัดสรรทำห้องพักห้องเช่าครับให้พนักงานเช่ามีหลายโครงการเลยนะครับ พื้นที่ด้านในอ่า เดี๋ยวผมลองพาเดินเข้าไปดูนะครับไม่รู้ว่าจะดูได้หรือเปล่า เพราะว่าพื้นที่ปล่อยขายก็ ไม่ได้ ดูแลนะครับผม ก็จะรกสักหน่อยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นป่ามะม่วงทั้งหมดเลยนะครับผมต้นมะม่วงหลายร้อย น่าจะหลายร้อยต้นเลย นะครับ นี่ครับ ก็ดูได้ราวๆประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามันรกเหมือนกัน เข้าไปลำบากนะครับ ผมก็พาดูด้านหน้าที่ ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าข้างในก็ ก็เป็นเนี่ยครับ ที่เห็นก็คือเป็นป่ามะม่วงที่ลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงนะครับผม ก็จะเป็นมะม่วงเต็มพื้นที่เลยนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้าที่นะครับ ผมที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จครับสามารถซื้อขายโอนได้ตามกฎหมายนะครับผม นี่ครับผมลองเข้ามาอีกทางนึง ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เข้าไปก็เป็นป่านะครับ <laughs> ไม่ ก็พอดีเจ้าของเขาปล่อยขายแล้วก็ ไม่ได้มา ตัดหญ้านะครับผมก็อาจจะรกหน่อย พื้นที่ก็ ไม่ต้องถมนะครับผมปรับหน้าดินสักเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังที่ลูกค้าเห็นเป็น มีน้ำนั่นคือเป็น ไม่ไม่ใช่บ่อนะครับผมก็จะเป็นแค่ เป็น ร่องน้ำเฉยๆนะครับผม อาจจะมีน้ำขังเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ไม่มีบ่อนะครับผมที่ดินแปลงนี้ เป็นสวนมะม่วงเต็มพื้นที่เลยนะครับ นี่นะครับผมก็ สามารถพาลูกค้าเดินดู ได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมด้านหลังมัน พื้นที่ป่าจะรกหน่อย นะครับ นี่นะครับผมสวยมากๆครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ถ้าลูกค้าที่สนใจหาที่เพื่อที่จะ ทำบ้านจัดสรรขายนะครับผมหรือว่าทำเป็นห้องเช่าห้องพักพนักงาน เขตนี้ก็อยู่ในเขตนิคมสามศูนย์สี่นะครับผม ซึ่งก็ ลูกค้าที่ชอบซื้อบ้านส่วนมากก็จะไม่ค่อย อยากอยู่ในนิคมนะครับผมเพราะว่า ด้วยบรรยากาศแล้วก็ สภาวะ โรงงานนะครับผมอาจจะร้อนหน่อย แต่ถ้าได้อยู่เขตนอกๆมาสัก ไม่เกินสิบกิโลนะครับ พื้นที่เงียบสงบอ่าก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ ชาวหนุ่มโรงงานสาวโรงงาน ชอบมาซื้อบ้านนะครับเพื่อพักผ่อนอาศัยช่วงวันหยุดนะครับผม อากาศดีๆนะครับผม ซึ่งผมก็เคยทำงานโรงงานนี้มานะครับผมก็ จะชอบลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะไม่ค่อยชอบอยู่ในนิคมเท่าไหร่ เพราะอ่าเพราะว่ามัน ด้วยกลิ่นแล้วก็ มลภาวะต่างๆนะครับ แต่ถ้าเรา ได้ซื้อบ้านอยู่ ในพื้นที่ธรรมชาติหน่อยนะครับผมมีสวนมีอะไร อันนี้ถือว่า เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของ ลูกค้าที่อยากซื้อบ้านหลายท่านเลยนะครับ ครับก็เสนอเนี่ยเป็นแนวทางนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ครับ เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับผมพัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี ยังไงก็ฝากลูกค้าช่วยกด ไลค์กดติดตาม เพจทั้งที่เพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับผม ครับครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ